ล่างแล้วก็มีลูกปืนอยู่ข้างบนนะครับต้องแกะดูว่าลูกปืนเสียหรือเปล่านะครับผมเคยเจออาการนี้แกะเปลี่ยนลูกปืนบางทีมันเสียด้านบนก็ต้องเปลี่ยนด้านบนเสียด้านล่างก็เปลี่ยนด้านล่างหรือบางทีก็สองอันเคาะปุ๊บหมุนเคาะหมุนถ้าเสียบเฉยๆไม่หมุนแต่เคาะเนี่ยหมุนแสดงว่ามอเตอร์ต้องดูด้วยมีมอเตอร์กับโคลนนะครับ สามร้อยแปดสิบจากไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์แปลงมาเป็นสามร้อยแปดสิบ เดี๋ยวถอดอันนี้ก่อนเพราะว่ามันไม่มีน้ำมันจะร้อนปกติมันจะหมุนจะต้องหมุนกับน้ำ น้ำมันก็จะระบายความร้อนนะครับถ้าเราเปิดอย่างนี้นานๆ พวกมอเตอร์อาจจะร้อนมากนะครับเดี๋ยวจะเสียอีก จะลองดูครับระหว่างตัวสี่เหลี่ยมกับตัวกลมนะครับอันนี้เป็นการทดสอบทดลองนะครับจะได้รู้ไปด้วยกันผมจะเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กนะครับลองดูครับได้ไหม อ่าก็หมุนได้เหมือนกันครับ นะฮะ แสดงว่าก็คือเขาค่าเดียวกันเขาก็จะได้ทั้งหมดนะครับ ค่าเดียวกันได้ทั้งหมดนะครับสี่ร้อย สามร้อยแปดสิบสามครับผม ตัวนั้นมันขึ้นสามร้อยแปดสิบตัวนี้ขึ้นสามร้อยแปดสิบสามแสดงว่าตัวนี้แรงกว่านะครับแรงกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เส้นเล็ก